เดือดสนั่นเปิดคอมเมนต์หนิง ถึงจี๊ดน้องสาวขีดกลางเพื่อนตารางซัดแรงจินบินไปกับใคร โพสต์ระอุแรง ต้องบอกเที่ยวบินอะไรนั่งตรงไหนไหม เดือดสนั่นเปิดคอมเมนต์หนิง ถึงจี๊ดน้องสาวขีดกลางเพื่อนตารางซัดแรงจินบินไปกับใคร จากกรณีมีคลิปหลุดคนหน้าคล้ายสามีนางร้ายควงสาวสวยไปสนามบินไปเที่ยวฮ่องกง จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สาวที่ควงไปไม่ใช่ภรรยา โดยซุ่มหน้าฝ่ายชายคล้ายกับจิน ธรรมวัฒนะ สามี หนิง ปณิตา มากๆนั้น ขณะที่ไปส่องอินสตาแกรม จิน ธรรมวัฒนะ เมื่อวันที่ 14 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 โพสต์ขอบคุณพี่ชายขณะไปดินเนอร์มื้อหรูนั้น เรียกว่าเจอคอมเมนต์เดือดสนั่น จากแนน น้องสาว หนิง เข้ามาฟาดแรงกลางโพสต์เลยว่าทำไรก็ควรเกรงใจลูกเนอะถึงจะไม่เกรงใจแม่ของลูกเป็นห่วงเธอนะ แต่เราก็เป็นห่วงหลานมากกว่าอะสงสารนิริน ขณะที่เพื่อนตำรวจก็เข้ามาคอมเมนต์สายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใคร ต้องบอกเที่ยวบินด้วยไหม จะบอกให้ว่า TG อะไร นั่งตรงไหนขณะที่หนิง ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่า เขาบังเอิญพี่จินไปทำงานกับหุ้นส่วน ไปกันหลายคนด้วย ตั๋วเต็มไปกลับกันคนละ flight หมดเลย partner เขาจองตั๋วให้ค่ะขณะที่อีกคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกหนิง ด้วยว่าแหม บนเครื่องเขาก็บังเอิญนั่งดีซีติดกันนะพี่ โดยเพื่อนตำรวจยังคอมเมนต์ด้วยว่า ลูกผู้ชายตัวจริงต้องโกหก ซึ่ง แนน น้องสาว หนิง ก็เข้ามาคอมเมนต์ถามว่า ตัวจริงหรอ ทั้งนี้ หนิง ยังคอมเมนต์ซาบซึ้งด้วยว่า ในวันที่เรอาแย่ที่สุด หนูรู้ว่าใครคือคนที่รักหนูและไม่เคยทิ้งกันเลย รักและศรัทธาหมดใจ ซึ่งเพื่อนตำรวจก็ตอบว่า พี่จะทิ้งน้องได้ยังไง รวมทั้งคอมเมนต์จากแฟนๆ และชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันจำนวนมาก ทั้งต่อว่าเตือนสติฝ่ายชาย และให้กำลังใจ หนิง ปณิตา ด้วย